สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องตัวเกจวัดแรงดันนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะซื้อมาในการเติมน้ำยาแอร์รถยนต์นะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูนะฮะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมเปิดออกมานะฮะก็จะเจอเกจวัดแรงดันนะฮะวัสดุตรงนี้จะเป็นทองเหลืองนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นพลาสติกนะฮะ ก็ถือว่าบางนะฮะก็ตามราคานะฮะ500-600อันนี้ก็จะเป็นตัวตาแมวนะฮะไว้ดูน้ำยาวิ่งอันนี้ก็เป็นยางรองกันกระแทกนะครับผมตัวเกจก็จะมีประมาณนี้นะฮะในกล่องนี้ก็จะมีแถมตะขอนะฮะเอาไว้เกี่ยวนะครับผมเดี๋ยวผมใส่เลยแล้วกันเอาไว้แขวนได้นะครับผมนะฮะในกล่องก็จะมีสายแถมมาด้วยนะครับความยาว36นิ้ว36นิ้วก็ไม่ใช่ยาวมากนะครับผมแต่ก็พอใช้ได้นะฮะถ้าใครอยากได้สายยาวกว่านี้ก็ต้องซื้อสายเพิ่มนะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คแปลงหัวนะฮะเอาไว้ต่อกับช่อง service ในการเติมน้ำยาแอร์ในรถยนต์นะครับผมเพราะว่า หัวของสายเนี่ยมันขันไม่ได้นะครับมันต้องแปลงเป็นหัวนี้ก่อน นะครับผม เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ส่วนการต่อสายสีเหลืองเขาก็จะเอาไว้ต่อช่องตรงกลางนะฮะไว้ต่อกับถังน้ำยานะครับหรือว่าจะต่อกับเครื่อง vacuum นะฮะส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ใส่สายสีน้ำเงินไปเลยนะฮะ สีแดงก็ใส่สายสีแดงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็หมุนปิดเปิดได้นะครับอันนี้ครับเดี๋ยวผมแกะแล้วใส่ให้ดูนะฮะเป็นตัวแปลงนะฮะเพื่อไปต่อกับที่เติมน้ำยาแอร์ในรถยนต์ได้นะฮะ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะเติมน้ำยาแอร์ได้นะฮะ นี่ฮะก็จะต่อมานี้นะครับเวลาไปใช้ในรถยนต์เราก็แค่ดึงตรงนี้ขึ้นแล้วก็เสียบไปในช่อง service นะครับต้องการใช้งานก็เปิดนะฮะก็เปิดต้องการปิดเราก็ปิดได้ตรงนี้เลยนะครับการทำงานก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะฮะก็ต่อแล้วก็เอาตัวนี้ต่อเข้ากับถังน้ำยาหรือถ้าจะ vacuum เราก็ต่อเข้าเครื่อง vacuum แค่นั้นเองเดี๋ยวผมมาลองเสียบเข้ากับเครื่อง vacuum ให้ดูนะฮะว่าแรงดันมันจะตกไหมฮะเพราะว่าเวลาทำงานจริงเรา vacuum เข็มนะฮะมันจะต้องตกลงมาที่30นะฮะลบ30นะครับผมถึงจะทำเป็นสูญญากาศในรถยนต์ได้เดี๋ยวทดสอบเลยนะฮะนี่ฮะผมก็จะต่อเข้าตรงนี้นะครับหัวแจ็คมันจะพอดีกันเลยนะฮะผมจะให้มันทำสูญญากาศฝั่งนี้นะครับพอมันวิ่งมานะครับเข้ามาจากเซนสีเหลืองเข้ามาตรงนี้วิ่งมานี้ออกมานี้นะครับผมก็จะปิดตรงนี้ไว้นะฮะแล้วก็จะทำสูญญากาศในท่อนี้แทนจำลองดูนะครับเราก็จะดูว่าตัวเกจนี้มันสามารถที่จะวัดค่าได้หรือเปล่านะครับผมเปิดเครื่องแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ มันดูดแค่นี้นะฮะมันสั้นๆเองนะฮะมันเลยทำงานได้เร็วนะฮะดูดแป๊บเดียวก็ลงมาแล้วนะครับถ้ารั่วนะฮะเข็มมันจะต้องตีกลับมาที่เลข0นะฮะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูการทำงานจริงในคลิปล้างแอร์รถยนต์นะฮะอันนั้นจะได้เห็นแบบการทำงานจริงนะฮะว่ามันใช้แล้วมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะฮะในการวัดแรงดันนี้นะฮะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็จะเป็นการแกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างแถมอะไรมาบ้างนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ